สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับกับมิตซูขอนแก่นยนต์ไพบูลย์นะครับ วันนี้ผมที่ปรึกษาการขายป้องนะครับ มาชี้แจง สาม บี สาม บี คืออะไรคือ สาม Benefit ที่ลูกค้าได้รับจาก Xpander HEV ของเรานะครับ ก็ก็ที่ผ่านมาเนี่ยได้ได้ดูยนต์โฉมกันแล้วแหละเรียบร้อยภายนอกภายในนะครับ วันนี้เรามาพูดถึง สาม บี มีอะไรบ้าง B ที่หนึ่งนะครับก็คือ Price ราคาของเรานะครับ ในรถที่เป็น Full Hybrid แบบนี้นะครับ ในราคา เก้าแสนหนึ่งหมื่นสองพัน B ที่หนึ่งนะครับ B ที่สองคือเอ่อระบบ Full Hybrid ของเรานะครับ มาดูผมวันนี้จะพามาดูห้องเครื่องด้วยนะครับ แล้วการ warranty ของเราว่ามีอะไรบ้างนะครับอ่าดูข้างนอกกันเยอะแล้วนะครับ ขออนุญาตเปิดให้ดูฝากระโปรงนิดนึงว่าการวางเครื่องยนต์ของเราเป็นยังไงบ้างนะครับ ขออนุญาตชี้แจงเลยนะครับ ในส่วนของเครื่องยนต์นะครับ หนึ่งพันหกร้อย ซีซี นะครับ ตรงนี้เนี่ยเรามีการ warranty ให้ลูกค้าอยู่แล้ว ห้า ปีหรือแสนกิโลนะครับ อันไหนถึงก่อนนะครับ ส่วนระบบตัวนี้เห็นไหมเงาเงาแบบนี้ก็คือตัว อี วี System นะครับ เป็นระบบควบคุมระบบการขับเคลื่อนด้วยไฟฟ้าและไฮบริดนะครับ ตรงนี้เรารับประกัน ห้า ปีไม่จำกัดระยะทาง ฟังไม่ผิดนะครับ ไม่จำกัดระยะทางแปลว่า คือคุณจะขับสัก เก้าแสนโลก็ได้ ภายใน ห้า ปีนี้ถ้าเกิดมีการชำรุดเนาะหรือว่าใช้งานไม่ปกติตรงนี้เรามีการเคลมให้เลย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยคุณลูกค้าก็ต้องเข้าเช็คระยะตามที่ศูนย์บริการกำหนดไว้นะครับ อันนี้เป็นในส่วนของ อี วี System เนาะสุดท้ายจะมีในเรื่องของ warranty แบตเตอรี่ของเรา warranty แบตเตอรี่ให้ สิบ ปีไม่จำกัดระยะทาง ท่านลูกค้าที่กำลังกังวลเรื่องระบบ อี วี นะครับ ตรงนี้มั่นใจได้ เพราะว่าเรามีการดูแลให้แล้วนะครับสำหรับลูกค้าที่ไม่เคยมีประสบการณ์ และมีประสบการณ์ ตรงนี้เราดูแลให้เรียบร้อยสบายใจได้นะครับ สุดท้าย B ที่สามนะครับ ในราคา เก้าแสนหนึ่งหมื่นสองพัน บาทเนี่ย B ที่สามก็คือ ซิส นะครับ ก็เป็นระบบห้องโดยสารที่เราวางไว้นะครับ เจ็ดที่นั่ง ซึ่งไอ้เจ็ดที่นั่งเนี่ยผมได้ test มาแล้วนะครับ ขอนแก่นนครศรีธรรมราชนะครับ สามพันสองร้อย โลเนี่ยนั่งได้จริง เพราะว่าของเราเป็น เอ็ม พี วี นะครับ ตัวถังเป็นแบบรถยนต์นะครับ ซึ่งตัวถังจะต่ำนะครับ ในการวางเบาะเนี่ยค่อนข้างมี space ของระยะของขานะครับ legroom ก็ดีนะครับ headroom ก็ดีนะครับ ในการนั่งเนี่ยค่อนข้างสบาย หมายความว่า เออบางรถบางรุ่นมีเจ็ดที่นั่งก็จริงแต่ผมมองว่า นั่งได้ไม่เกินร้อยโลครับแต่อันนี้ผมรับประกันพันโลก็นั่งมาแล้วนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้าเราไม่มีการใช้งาน แถวที่สามเราสามารถพับเบาะเพื่อเพิ่มสเปซในการ จุ นะครับของที่เราจะต้องนำไปด้วยหรือทำธุรกิจอะไรต่างๆล่าสุดผมไปขายให้กับ แม่ค้าขายกาแฟนะครับที่เป็นแบบสตรีทฟู้ดนะครับจอดข้างทางเขาสนใจเพราะว่าสามารถคุณสามารถเปิดเป็น slow bar แบบสบายๆในการค้าขายได้เลยนะครับ สาม บี นี้ผมมองว่าคุณลูกค้าที่กำลังมองหารถที่เป็นรถครอบครัวก็ดีนะครับเป็นรถที่ประหยัดพลังงานก็ดีนะครับเป็นรถที่ตอบสนองอัตราเร่งก็ดีหรือรถที่มีความปลอดภัยก็ดีตัวนี้ตอบโจทย์ได้ทั้งหมดนะครับในราคา เก้าแสนหนึ่งหมื่นสองพัน บาท แล้วพร้อมโปรโมชั่นพิเศษนะครับดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ที่เป็นรถรุ่นใหม่มากๆนะครับในราคาพิเศษและดอกเบี้ยพิเศษนะครับ เลยอยากจะมาแชร์ สาม บี ให้ฟังนะครับก็ท่านใดที่สนใจหรือ จริงๆ ฟังผมประมาณนึงเนาะแต่ผมอยากให้ลูกค้ามาสัมผัสตัวจริงและทดลองขับนะครับเพื่อที่จะ ไอ้โม้หรือเปล่านะครับลองด้วยตัวเองนะครับแล้วพบกันนะครับสวัสดีครับ